สวัสดีค่ะ มีคำถามเข้ามาบ่อยๆเลยนะคะว่าโรงเรียนที่สรุปว่าจะใช้ SISA แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปจะต้องทำยังไง ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ และแน่นอนค่ะ คลิปนี้จัดกันให้อย่างเต็มๆเลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันก่อนนะคะ 1. ลูกค้าสรุปแล้วว่าต้องการใช้ SISA 2. เซ็นสัญญา 3. ทำการตั้งไซต์และขอข้อมูล 4. ทำการนำเข้าข้อมูล 5. โทรนัดหมายเพื่อขอวันเข้าอบรม และสุดท้ายเข้าอบรมการใช้งานค่ะ และในแต่ละขั้นตอนนั้นทีมงานเราทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฝ่ายการตลาดจะเป็นผู้ประสานงานกับทางโรงเรียน เมื่อทางโรงเรียนสรุปว่าต้องการใช้ระบบ SISA แล้ว ทางการตลาดจะส่งสัญญาไปให้ลูกค้าทำการเซ็นค่ะ แล้วก็มีการให้ลูกค้าเนี่ยเตรียมตั้งชื่อ URL สำหรับการใช้งาน SISA ด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการลงนามเซ็นสัญญาการใช้ระบบของทางผู้บริหาร พร้อมกับแจ้งชื่อ URL ที่ต้องการใช้งานมาพร้อมกันในสัญญาค่ะ เมื่อทางโรงเรียนทำการเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว ทางฝ่ายการตลาดจะทำการตั้งไซต์ให้ทางโรงเรียน และส่ง LINE Contact กับฝ่ายดูแลลูกค้าเพื่อประสานงานเพื่อติดต่อขอข้อมูลต่อไป ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการนำเข้าข้อมูลของทางฝ่ายดูแลลูกค้านะคะสำหรับข้อมูลที่เราจะทำการนำเข้านั้น ส่วนแรกก็จะมีในส่วนของข้อมูลบุคลากร และข้อมูลนักเรียน หากข้อมูลที่ได้มาค่อนข้างเรียบร้อยตาม format นั้น จะทำให้การนำเข้าของเรารวดเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่เกิน 2 วันค่ะ ไฟล์ข้อมูลที่นำมาเนี่ยสามารถที่จะนำมาจากไฟล์ Regis หรือ PVIS หรือสท02 ได้เลยค่ะ และเมื่อเรานำเข้าข้อมูลตั้งต้นในระบบเรียบร้อยแล้ว ทางฝ่ายดูแลลูกค้าก็จะทำการนัดหมายกับลูกค้าเพื่อขอวันเข้าอบรม ลงคิววัน การอบรมของเรานั้นจะใช้เวลาทั้งหมด 3 วัน ตามตารางอบรม 2 วันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของแอดมินแต่ละระบบ ซึ่งเราจะใช้วิธีการสอนงานแบบตัวต่อตัวเลย ส่วนวันสุดท้ายช่วงบ่าย ก็จะเป็นการสอนในระบบอาจารย์ที่ปรึกษาและอาจารย์ผู้สอน รวมถึงการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปอบรมการใช้งานที่วิทยาลัยจรัญสนิทวงศ์ค่ะวันนี้เราออกกันแต่เช้าเลย แล้วก็วันนี้รอบนี้นะคะ มีดรไพเราะกับน้องพัดไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะดรค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีจรัญสนิทวงศ์ก่อตั้งเมื่อปี 2513 จนมาถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 50 ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้มีนักศึกษาจำนวนกว่า 2,000 คน วิทยาลัยตั้งอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ 41 เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ถึงแล้วค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีจรัญสนิทวงศ์เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวันอบรมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับช่วงแรกเลยจะเป็นการ Overview ให้กับทางฝ่ายบริหารเพื่อให้ทราบถึงภาพรวมแล้วก็การทำงานของโปรแกรมค่ะ และช่วงนี้ก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ซักถามข้อสงสัยได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นการแยกสอนแต่ละระบบ วันนี้จะพบกันแน่นๆถึง 7 ระบบเลยค่ะ เริ่มจากระบบแรกเลย คือระบบการจัดการสิทธิผู้ใช้งาน และการจัดการข้อมูลสถานศึกษา ให้กับทางแอดมินผู้ดูแลระบบ ระบบที่ 3 กับที่ 4 ก็คือส่วนงานทะเบียนวัดผล แล้วก็งานวิชาการ 2 ระบบนี้เราจะจัดให้อบรมอยู่ด้วยกันเลยนะคะ จะอยู่กับทีมงานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยสำหรับวันแรกจะเป็นในเรื่องของการตรวจสอบหลักสูตรที่ใช้ แล้วก็โครงสร้างหลักสูตร ระบบที่ 5 จะเป็นเรื่องของระบบงานบุคลากร ซึ่งตรงนี้จะเป็นต้นทางของผู้ใช้งานที่จะเข้าทำงานในระบบได้ ระบบที่ 6 ระบบงานรับสมัคร เป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นต้นทางของข้อมูลนักเรียนนำไปสู่กระบวนการทำงานต่างๆ ต่อไปได้ค่ะ ระบบที่ 7 สำหรับวันแรกนะคะ จะเป็นระบบงานทะเบียนนักศึกษา จะเป็นระบบที่รับข้อมูลต่อมาจากงานรับสมัคร เพื่อนำข้อมูลมาจัดห้องเรียนและนำไปใช้ในส่วนต่างๆ ต่อไปค่ะ มาพบกันวันที่ 2 นะคะ วันที่2เนี่ยเราจะมาพบกันเพิ่มเติมอีก 3 ระบบค่ะ ระบบงานทะเบียนวัดผลกับงานวิชาการก็ยังคงอยู่กับเราในวันที่ 2 จะเป็นเรื่องของการจัดตารางสอน แล้วก็การกำหนดสมุดคะแนนค่ะ ในระบบดูแลช่วยเหลือนักศึกษา จะเป็นเรื่องของงานพฤติกรรมต่างๆ รวมถึงการสแกนเข้าเรียนก็จะอยู่ในระบบนี้ด้วยค่ะ ระบบการเงินเป็นเรื่องของการตั้งหนี้ค่าธรรมเนียม หรือค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราจะมีการเรียกเก็บกับตัวนักเรียนนักศึกษาค่ะ แล้วก็จะไปดูในระบบการทำบัตรนักเรียนนักศึกษา แล้วก็บัตรบุคลากร เราก็สามารถที่จะพิมพ์บัตรได้จากในระบบเช่นเดียวกัน ซึ่งข้อมูลต่างๆ ตรงนี้ก็จะดึงมาจากระบบบุคลากร แล้วก็ระบบทะเบียนนักเรียนเหมือนกัน เรามาพบกันวันสุดท้าย ระบบงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์และประกาศข่าวสารปฏิทิน สำหรับระบบงานวิชาการวันนี้จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบความเรียบร้อยเกี่ยวกับสมุดบันทึกคะแนน ช่วงบ่ายของวันสุดท้ายนี้จะเป็นระบบอาจารย์ผู้สอนและอาจารย์ที่ปรึกษา ส่วนการบันทึกคะแนน บันทึกเวลาเรียนในระบบ หรือว่าการออกรายงานใบคะแนนต่างๆ รวมถึงการดูแลนักศึกษาในห้องของตัวเองด้วยสำหรับไฮไลท์จะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชัน รับรองว่าวันนี้ท่านอาจารย์ทุกท่านจะสามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน และใช้แอปนี้สแกนเข้างานกันได้ทุกท่านเลยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดเมื่อสิ้นสุดการอบรมนะคะ เราก็จะมาทำการถ่ายภาพร่วมกันค่ะ และนี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการติดตั้งระบบให้โรงเรียนพร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ติดตามคลิปอื่นๆของเราได้ที่ช่องโปรแกรมโรงเรียน SISA Smart ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ